สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสองราเอ่อขออภัยค่ะ ผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วค่ะ วันนี้ที่รอคอยเลย มาดามเองก็เกิดวันนี้อยากรู้อยู่เหมือนกัน ว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร เราจะใช้ กระดานเลขเจ็ดตัวพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาจับเบี้ยใส่ในแต่ละช่องกันก่อนนะคะ ลุ้นอยู่นะ ดีไม่ดียังไงบอกด้วยนะ วันศุกร์นะคะ ชิ้นแรกอัตตะได้สองดาวจันทร์นะคะ ชิ้นที่สองหินะ ได้สิบสี่ จักรพรรดิ ชิ้นที่สามธนังห้า ดาวพฤหัส ปิตา ดาวกำลังของดาวพฤหัสสิบเก้า มาตาหกนะคะ แล้วก็โภคา โภคาห้า มัชชิมา มัชชิมายี่สิบเอ็ดกำลังของดาวศุกร์ ตนุ ตนุได้สิบหกโสรส อืม กระดุมพระนะคะ ดาวสาม ดาวอังคาร สหัชชะ ดาวหนึ่ง ดาวอาทิตย์ พันธุ ดาวเสาร์ บุตตะ ดาวเอ่อ ดาวพุธนะคะ แล้วก็อริสิบสอง กำลังของ ดาวราหู ปัตตนิ ดาวสามนะคะ ดาวอังคาร มรณะสิบสี่ เอ่อ สิบเจ็ดนะคะ กำลังของดาวพุธ สุภะสิบห้า กำลังของดาวจันทร์ กัมมะสี่นะคะ ดาวพุธ ลาภะเจ็ด ดาวเสาร์ พยายะสอง ดาวจันทร์ แล้วก็ อืม ทาสาสี่ ดาวพุธ ทาสีมหาอุด อ่ะ มาดูวันศุกร์ จับไปก็ลุ้นไปเนาะ วันศุกร์เขาบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เองอ่ะ ต้องทำอะไรต้องเหนื่อยด้วยตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จ อย่าไปคิดหวังหรือหาหันหน้าไปพึ่งพาใคร แต่ในในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นตัวเองสูง มีมหาอุดอยู่ตกอยู่ในตำแหน่งตัวตนของตัวเองนะคะ อยู่ในตำแหน่งครอบครัว เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อครอบครัว หรือเหนื่อยเพื่อครอบครัวสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ทีนี้มาดูว่า อัตตะนะคะคือดาวจันทร์อัตตะดาวจันทร์ชิ่งไปหาอะไรบ้างดาวจันทร์คือสองนะคะมีมาที่ สุภะนะคะสุภะดาวจันทร์แล้วก็ มาพยายะดาวจันทร์เขาบอกว่า เอ่อสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะเป็นช่วงของการที่คุณมีเสน่ห์นะคุณจะได้ชื่อชื่อเสียงจากการมีเสน่ห์ของคุณแต่ ช่วงนี้เสน่ห์แรงไปสักนิดนึงนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ระวังการมีรักซ้อนเกิดขึ้นอาจจะมีคนที่ความมีเสน่ห์ของเราเนี่ยมีคนแอบแอบชอบแอบชื่นชมนะคะแต่ถามว่ามีคนช่วยเหลือไหมมีคนช่วยเหลือช่วยเหลือแบบลับๆไม่สามารถเปิดเผยได้อาจจะผลักดันคุณในเรื่องการมีชื่อเสียงนะคะเพราะว่าถ้าช่วยเหลือแบบเปิดเผยเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้ตัวคุณตัวคุณเดือดร้อนหรือตัวเขาเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าอ่าทีนี้มาดูในตำแหน่งของ หินะหินะเนี่ยคืออุปสรรคต่างๆนะคะอุปสรรคต่างๆหรือการถูกเบียดเบียนจากใครจาก กำลังเทวดาที่เป็น จักรพรรดิจักรพรรดิในที่นี้ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เอารัดเอาเปรียบใครก็ตามที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะถูกเอาเปรียบจากคนที่มีอำนาจเหนือจากคุณเป็นผู้ใหญ่จากคุณองค์กรที่คุณเข้าไปร่วมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรเอารัดเอาเปรียบคุณตลอดเวลาโดยที่บางทีเนี่ยรู้ทั้งรู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะว่าคุณเนี่ยทำอะไรเหนื่อยเพื่อครอบครัวอยู่แต่ฉันก็อยากจะเอาเปรียบอ่ะ ฉันก็อยากที่จะให้ให้คุณไปช่วยเหลือเขานะคะหรืออาจที่จะเอาเปรียบจากการที่ว่าความเก่งความสามารถหรือความมีเสน่ห์ของคุณที่จะดึงดูดทำให้มีคนเข้ามานะคะตรงนี้แหละคุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงินการเงินก็บอกว่าการเงินเนี่ยมาจากการเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครที่ทำเกี่ยวกับเป็นครูบาอาจารย์ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการให้คำแนะนำความเลื่อมใสศรัทธานะคะในที่นี้เขาบอกว่าการเงินได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยได้มาจากความเก่งของคุณด้วยได้มาจากความมีอีโก้ความเก่งความสามารถการเป็นผู้นำการที่เรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถสอนผู้อื่นได้สามารถทำให้คนเชื่อถือศรัทธาในตัวคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งการเงินทนังเนี่ยยิงไปที่ปิตานะคะแล้วก็ โภคา ปิตาโภคาแล้วยังมีมาที่ไหนอีกไหมอ่าไม่มีเนาะมันมีที่ปิตากับโภคาเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งการเงินเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ บางคนต้องบอกบางคนนะไม่ใช่ทุกคนซะเสมอไปบางคนอาจจะได้มีรายได้เข้ามาจากอสังหาริมทรัพย์จากที่ดินนะคะหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนหรือบางคนอาจที่จะได้รับมรดก เป็นที่เป็นเป็นที่ดินแล้วอาจที่จะเอาไป จัดสรรปันส่วนให้เขาเช่าหรือขายเกิดขึ้นได้นะคะจะได้รายได้จากที่ดินจากผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้ยกให้หรือได้รับมรดกได้ด้วยเช่นกัน หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงว่าพอมีรายได้แล้วผู้ที่เกิดวันศุกร์จะนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นึกถึงเรื่องที่ดินอยากซื้อที่ซื้อทางอยากจะซื้อเอออยากจะมีทรัพย์สินเก็บเป็น เขาเรียกว่าเป็นรูปของอสังหาริมทรัพย์เขาเรียกเอ่อการเก็บเป็นที่ดินหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมันเพิ่มพูนนะแต่ถ้าเป็นรถเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่คนชอบแต่ในที่นี้เขามองว่าเป็นที่เป็นทางมากกว่านะคะ ทีมาดูถึงว่าการเงินเนี่ยผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะเพราะว่าในตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งมาตาก็ผู้ใหญ่ก็ยังเป็นดาวการเงินดาวความรักการเงินอยู่ทีมาดูถึงว่าแต่ตัวของผู้ที่เกิดวันศุกร์เองมีเงินแล้วเป็นยังไงมีเงินแล้วลงที่ครอบครัว ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวเพราะคุณทำอะไรทำเพื่อครอบครัวนะคะทำเพื่อครอบครัวทุกอย่างเลย ตัวเองนึกถึงที่หลังนึกถึงครอบครัวเป็นอันดับแรกสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มาดูตำแหน่งการกระทำของเราตนุเป็นโสรสนะคะโสรสในที่นี้เขาถามว่าทำอะไรมีคนช่วยเหลือไหมทำอะไรประสบความสำเร็จไหมโสรสเนี่ยประสบความสำเร็จแต่อุปสรรคก็มีอยู่เหมือนกันนะอุปสรรคที่มีก็คือบางทีคนที่คอยช่วยเหลือเราเนี่ยบางทีเขาก็ลืมเราโสรสไม่ได้มีการช่วยเหลือเราแบบสม่ำเสมอนะนึกขึ้นมาได้ก็ช่วยลืมไปก็ไม่ได้ช่วยหรือบางทีลืมไปเลยด้วยซ้ำไปเราต้องคอยจี้คอยกระตุ้นแต่ถ้าเกิดเราอีโก้สูงเกินไปเขาจะลืมเราไปเลยนะเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดเอ่อวัน อ่ะในตำแหน่ง สุภะก็ชื่อเสียงก็เออมีตำแหน่งสุภะด้วยเนอะพยายะสุภะเอาเมื่อกี้พูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะได้รับการช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่จากคนที่มีอำนาจเหนือเราเนี่ยเราจะต้องหมั่นติดต่อหมั่นพูดคุยหมั่นที่จะแบบว่า มีปฏิสัมพันธ์กับเขาเรื่อยๆเพื่อให้เขาจะได้ไม่ต้องลืมเรานะคะมาดูถึงเรื่องการงานการงานได้ดาวดาวพุธนะคะกัมมะดาวพุธดาวพุธในที่นี้ดาวพุธไปที่ปุตตะนะคะดาวพุธไปที่มรณะดาวพุธไปที่ทาสาเพราะฉะนั้นน่ะ กัมมะเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านการพูด พูดยังไงที่ให้มันได้เงิน พูด อาจจะมีการพูดหรืออาจจะมีการเซ็นสัญญาในการทำโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ แล้วไปที่ทาสานั่นหมายถึงว่าการที่ทำอะไรเกี่ยวกับคนหมู่มากเกี่ยวกับคนในสังคมนะคะ งานที่ทำเกี่ยวกับด้านสังคมที่ต้องใช้คำพูดคำจาหรืออาจที่จะได้รับการติดต่อมาจากโครงการใหม่ๆจากความสำเร็จของคุณจากผลงานของคุณทีนี้ ชิ่งไปที่มรณะมรณะอาจจะมีโครงการหรือมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลไปต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปหรือในที่นี้เขาบอกว่าคำว่ามรณะในที่นี้มันอาจจะหมายถึงการที่เรียกว่าใช้คำพูดคำจาช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือคนในสังคมอย่างเช่นให้คำแนะนำที่ดีอย่างใครที่เป็นหมอดูอย่างใครที่เป็นที่ปรึกษาหรือใครที่เป็นโค้ชหรือใครที่เป็นทำอะไรเกี่ยวกับด้านการที่เรียกว่านักจิตวิทยาอะไรประมาณนี้นะคะจะถือว่าได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มาดูถึงเรื่องในช่วงเดือนเอ่อ เดือนมิถุนายนนี้นะผู้ที่เกิดวันศุกร์เองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในดูภายนอกดูอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟง่ายแต่จิตใจของคุณในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยเข้มแข็งมากเลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจำฝังใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมยากไม่ว่าไม่ว่าใครที่มาทำอะไรให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจหรือเจ็บแค้นคุณไม่ลืมนะคะทีนี้มาดูตำแหน่งศัตรูตำแหน่งศัตรูในอริเนี่ยเป็นดาวราหูราหูในที่นี้เขาบอกว่า ถ้า เออเขาเรียกว่า ราหูคือเราอาจจะมีศัตรูที่มีนิสัยออกแนวที่เรียกว่าอันธพาลพาลดะไปหมดนะคะหรือเป็นคนที่มีนิสัยพูดจาเอะอะโวยวายโผงผางในที่นี้ราหูเนี่ยเขาเป็นคนรักพวกรักพ้องเพราะฉะนั้นคนที่เราอาจจะเคยเป็นพวกพ้องเขาแต่ในตอนนี้เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นพวกพ้องของเขาเขาอาจที่จะตัดเราออกจากความเป็นพวกพ้องของเขามันก็เลยทำให้เขาจะเขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณเพราะฉะนั้นนะให้ระมัดระวังเราไม่ได้พวกพ้องของเขาจะพูดจะจาอะไรต้องระวังคำพูดคำจาด้วย ส่วนเอ่อ มาดูเรื่องสุขภาพสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ระบบระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ต่อมทอนซิลอักเสบนะคะแล้วก็ไทรอยด์ ระวังการเป็นภูมิแพ้ ระวังโรคโรคใหญ่ๆที่รักษายากด้วยนะอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ ค่าถ้าไม่เป็นได้ก็เป็นก็จะดีคอยหมั่นควบคุมคอยดูแลใครที่อายุห้าสิบอัพหมั่นเจาะเลือดตรวจน้ำตาลนะคะตรวจความดันตรวจเบาหวานตรวจโรคหัวใจไว้บ้างดูว่าหัวใจเต้นผิดปกติไหมมันส่งผลมาจากอะไรแบบนี้นะคะนอกนั้นแล้วก็ ยังไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงแต่ สำหรับเอ่อ ผู้ที่เกิดวันวันศุกร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เองลาภผลรายได้หรือโชคลาภต้องพูดถึงว่าโชคลาภจะมาจากเลขเก่าเลขเดิมที่เราเคยเล่นแล้วเรากำลังคิดจะทิ้งละไม่เอาละระวังนะพอทิ้งปุ๊บมันจะหวนกลับมานะคะมีเกณฑ์ของการที่จะได้ โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่คนเก่าคนแก่ คนที่จากไป แล้วเหมือนว่าเรากำลังจะทิ้งเรากำลังจะไม่สนใจมันจะกลับมานะในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ลองดูนะลองดูอย่าเพิ่งทิ้งนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ อ่ะทีนี้มาดูถึงว่า มีอะไรที่ต้องระวังอีกไหมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์มาดามสรุปให้เลยดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองในช่วงนี้นะคะช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการมีเสน่ห์ของเราระวังเรื่องความรักนะคะระวังเรื่องความรักว่าจะมีรักซ้อนเกิดขึ้นใครที่มีคู่ก็มีเกณฑ์ของการมีรักซ้อนได้แต่ใครที่ยังไม่มีคู่ใครที่เป็นโสดก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีเสน่ห์จะดึงดูดเอาคนที่มีคู่ครองแล้วเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหรือบางทีสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์บางคนมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วด้วยนะนะคะพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วแต่อาจจะเป็นการเนี้ย แอบพูดแอบคบแอบคุยกันแบบลับๆไม่เปิดเผยนะคะ แต่ว่าสังคมข้างนอกเขาอาจจะเอาเราไปติฉินนินทาได้เพราะเขาจะสังเกตได้นะคะก็ระวังเรื่องตรงนี้มันจะส่งผลทำให้เรามีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเสื่อมเสียชื่อเสียง นะคะเสื่อมเสียชื่อเสียงจากสิ่งที่เราทำแบบปิดๆบ้างๆไม่ได้เปิดเผยได้ด้วยเช่นกัน ระวังเกี่ยวกับเรื่องเออเขาเรียกว่า เรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็ ระวังเกี่ยวกับ ความใจดีหรือระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะคะการเงินเนี่ยเขาบอกว่า เราเป็นคนที่ถึงจะมีรายได้เข้ามายังไงก็ตามเราเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารจะหมดไปกับคนในครอบครัวหมดไปกับลูกหลานบริวารดังนั้นเนี่ยใช้ ใช้เงินหรือจะจับจ่ายใช้สอยอะไรมีเหตุผลในการใช้สักนิดนึงอย่าใช้ตามอารมณ์หรืออย่าอยากจะให้อยากจะใช้ก็ใช้ไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้เราอะเก็บเงินไม่อยู่มันจะทำให้เราเหนื่อยกับครอบครัวมากจนเกินไป ส่วนเรื่องศัตรูศัตรูจริงๆแล้วถ้าถามว่าจะทำอะไรเราได้ไหมถ้าเรารู้จัก อ่อเขาเรียกว่าถ้าเขาแข็งเราอ่อนเขาทำอะไรเราไม่ได้นะ นะคะมันเป็นการที่เรียกว่ามันก็แค่เรารู้สึกเจ็บๆคันๆแต่ถ้าศัตรูจะถึงขั้นทำร้ายเราทำลายชื่อเสียงเราได้มากน้อยแค่ไหน ทำลายชื่อเสียงทำอยู่ แต่ทำไม่ได้มากนะคะถ้าถามว่าทำลายชื่อเสียงไหมทำอยู่แต่ไม่ได้มากนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนและแกล้งโง่เข้าไว้คุณจะข้ามข้ามผ่านตรงจุดนี้ไปได้จบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครสนใจศาสตร์กระดานเลขเจ็ดตัวมาดามมีเปิดสอนนะคะใครสนใจทักมาดามไปที่ Facebook ของมาดามได้ค่ะมาดามณัชคนอ่านดวงเรายังสามารถอ่านได้ลึกมากกว่านี้อ่านได้ละเอียดมากกว่านี้อีกนะคะ หรือไปที่ไลน์ของมาดาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สาม หกศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไป เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ